ไม่รู้ไม่รู้
เออ
นี่
หาเสียง
หาเจอไหม
ไม่เจอกันเลยเนี่ยไม่เจอกันเลยเนี่ย
ตรงยางแบดแบดยังบอย ก็เห็นผู้ชายหลายบอย
อ๋อเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่ยืมเพื่อนมา
ไม่ได้ยื้อ
อ๋อ พี่ครับวันนี้มีมุกอะไรมาเตรียมบ้างฮะเอ้ยเตรียมมุกอะไรมาบ้าง
เยอะแยะมากมายครับผม
นี่เป็นเข่ง
มุกหรือขยะก็จะรอชมครับผมไม่อยากจะเป็นทายปัญหามุกการเมือง
ปุ๊บก่อนดิ
spoil ไม่ได้เหรอ
spoil ไม่ได้ spoil เดี๋ยวเขาก็รู้เลยเขามาดูแหละ
ถามคนนี้มีมุกอะไรบ้างวันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
นี่ก็ไม่รู้
ไม่รู้ทั้งวันเลย
ครับผมอะไรก็ไม่รู้เป็นตัวเขาง่ายที่สุดอะไม่รู้อย่างเดียว
เน้นที่หน้าเหมือน
แล้วก็นั่งหลับเหมือน
อา
วันนี้จะกะว่าไงไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ลุงช่วงนี้แข็งแรงไง
แข็งแรงได้เบอร์อะไรเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เบอร์
โอ้รู้บ้างเถอะ
แล้วจะกาถูกไหมเนี่ยถ้าไม่รู้เบอร์อะ
รู้ก็รู้อะ
อ๋อ
แหวนก็นี่ไง
อ๋อ
ใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้
นาฬิกานี่ดูเผื่อกี่ปีอะ
อันนี้ดูกันเป็นปีเลยเหรอ
นี่ของเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่อ๋อนี่ยืมเพื่อนมา
นี่หายไปวงนึงก็ไม่สะเทือนนะ
อ๋อก็มีเผื่อไปเยอะเลย
นี่นะ
ข้างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี จะเอาข้างก็มีแต่ไม่ได้เอามา ที่ในรถอีกสองเรือสามเรือ
ได้มาจากไหนนะ
เพื่อนให้มา
แล้วทำไมไม่แบ่งเพื่อน
ไอ้นี่ก็ไม่เอาไม่เขาไม่ชอบ
อ๋อ
แต่อันนี้ซื้อมา10 กว่าล้านนะแต่ถ้ากันเองใครจะเอามาเลย5,000กูก็ปล่อยละ
ถึงเหรอ5,000
ทำไมมันลดเร็วจังอะ
อันนี้คนกันเอง
อยากฟังอะไร
ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะร้องได้ไหม
โอ้โหให้ใครร้อง ลุงอะร้องได้ไหมวอยเอะลุงวอยเอะวอยเอะ
ไว้ตะบือ
สบาย
โอเค Are you ready? You may not that โอ้ยเอ๊ะ
หยุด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 
อยู่ทำไมอ่ะ
ฟังไม่ทัน
อ๋อ
ฟังทันเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ทัน
คำแรกเมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะ
โอเค
คำที่สองอ่ะ
Are you ready?
คำที่สาม
You may not that
อะไรนะ
You may not that
อะไรนะ
You may not that ว่าอะไร
แมนยูไนเต็ด
โอเค Are you ready? You may not that
หยุด
ทำไม
heat stroke ก็วะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลมชักเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำอะไรลุง
ไม่เห็นเต้นเหรอ
เมื่อกี้เต้นเหรอ
เต้น
เต้นท่าอะไรอ่ะ
อิงฟ้า ดูติ้งต้องทั้งวัน
เขาเรียก TikTok ถ้าเกิดดู TikTok จริงเพลงอะไรดังใน TikTok
อ๋อสุดยอดดีจะร้องให้ฟัง
ร้องเลย
ตรงยางแบดแบดยางบอย ก็เห็นผู้ชายหลายคนตรงยางแบดแบดยางบอย ไม่รัก คงคอย
อยู่ที่มันแบดข้างหูมันโอ้โห
ลุงอันนี้ไม่ได้เป็นนายกเหรอทำไมมานั่งกินข้าวอย่างเงี้ย
มาหาเสียงอยู่
อ๋อมาหาเสียง หาเจอไหม
ไม่เจอกันเลยเนี่ยไม่เจอกันเลยเนี่ย ดูเสียงไปไหนหมดสงสัยจะต้องใช้พลังเงียบ
อ๋อพลังเงียบ ฝากด้วยครับคณะ
เหยินสกอร์เปียน
รับรองการเมืองต้องทางนี้เลย
โอ้คนนี้เลยต้องเหยินสกอร์เปียนเลยครับจำง่ายๆจำฟันอ่ะ
<laughs>
ฟันเหมือนกระต่ายขูดมะพร้าว